สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวปุ้นกัน
สวัสดีครับ ผมพ่อเสือฮักเด้อลูกอีสาน มาพี่น้องกินข้าวปุ้นนำกัน ข้าวปุ้น พี่ ถาดบักใหญ่เลย
น้ำยาแกงเขียวหวาน
มื้อนี้กินเต็นกันพี่น้อง แกง แกงเขียวหวาน ที่มีมะเขือ คือบ่มีเขียวหวาน กินเส้นกันยามมื้อเช้าพี่น้อง ก่อนที่ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำมาหาอยู่หากิน ต้องกินก่อน อิ่มท้องไว้ก่อนพี่ เช้า
มื้อนี้เปลี่ยนกินเส้น
กินเส้นกันอันนี้กินเส้นกัน บ่แม่นกินเส้นนี่กินเส้น แซ่บๆพี่น้องข้าวปุ้น มื้อนี้เฮ็ดน้ำยา ไป เป็นแกงเขียวหวาน เปลี่ยน บรรยากาศจากบ้านๆเรามาเป็น ไทยๆเป็นทางการ <laughs> แกงเขียวหวาน สถานที่บ่เอื้ออำนวยปานใดครับพี่น้องก็เลยต้องรวบรัดตัดตอนเลย สถานที่คับแคบเพราะว่ามันเป็น สถานที่เย็บผ้าเป็น บ้านเย็บผ้า จักรเย็บผ้า ผ้าหลาย
สถานที่มันบ่กว้างปานใด มันเป็นสถานที่ทำการทำงาน เทิง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็อยู่นี่ อืม
กินหลาย
ใบแมงลักพี่น้อง
ยุงหลาย ยุงกัด
มืด ยุงมักอยู่ในความมืด
ผักลุงตู่ ถั่ว มีประโยชน์ประโยชน์หลายอย่าง หลายมาก น้ำชาพี่น้องกินน้ำชาร้อนร้อนทุกมื้อ บ่ว่า จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง ฮักเด้อลูกอีสาน ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับพี่น้อง คลิปนี้มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับกินข้าวอิ่มแล้วก็ ข้าวปุ้นอิ่มแล้วก็สิ ไปทำการทำงาน ครับพี่น้องขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขโชคดีสำหรับคลิปนี้พ่อเสือครับแม่เสือฮักเด้อลูกอีสานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้พ่อเสือแม่เสือฮักเด้อลูกอีสานแหน่เด้อจ้า